จะเล่าให้คุณฟังเป็นอีกหนึ่งผลงานของฆอร์เฆ่ บูกายค่ะ นักจิตวิทยาชื่อดังของยุโรป ที่เขาได้รับการยอมรับจากจิตแพทย์ทั่วโลก ว่าสามารถรักษาผู้ป่วยทางด้านจิตเวชด้วยการเล่าเรื่องขำขันมารักษาคนไข้ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มโปรดเล่มล่าสุดของอำนาจรัตนมณี เจ้าของร้านหนังสือเดินทางค่ะ ที่เข้ามาช่วยแนะนำหนังสือในช่วงบุ๊กไกด์
แล้วเล่มหนึ่งที่พี่เพิ่งอ่านจบ แล้วก็พี่รู้สึกว่าคุ้มค่าในการอ่านเนี่ยคือเล่มนี้ ชื่อเรื่องมันคือว่าจะเล่าให้คุณฟัง คนเขียนเป็นนักเขียนสเปนนะครับอืม คนเขียนเป็นจิตแพทย์มาก่อน เพราะฉะนั้นแต่ละวันเนี่ยเขาจะเจอคนไข้ด้วยสารพัดโรคสารพัดเรื่องราว ทีนี้ในเรื่องราวหนังสือเล่มนี้เนี่ย หนังสือหนึ่งเล่มก็จะบรรจุไปด้วยเรื่องราวอีกประมาณร้อยกว่าเรื่องอะครับ แต่ในแต่ละบทเนี่ยก็จะมีตัวละครคนหนึ่งเดินเข้าไปหาคุณหมอด้วยโรคต่างๆ แล้วก็เล่าปัญหาที่เขาเจอให้คุณหมอฟัง คุณหมอก็จะมีวิธีการบำบัด แต่ว่าไม่ได้บำบัดโดยตรง แต่ก็จะยกเรื่องราวเรื่องราวหนึ่ง มาเป็นตัวอย่าง
หลายเรื่องเล่าที่สะท้อนถึงความคิดให้คนไข้ได้เปรียบเทียบตัวเองเป็นตัวละคร สะท้อนมุมมองและมองปัญหาในด้านบวก โดยการใช้อารมณ์ขันเข้ามาแก้ไขปัญหาชีวิตของผู้ป่วย เช่นคนเฝ้าประตูสถานบริการที่ถูกไล่ออกเพราะว่าเขียนหนังสือไม่ได้ แต่ว่าการถูกไล่ออกครั้งนั้น กลับเป็นโอกาสให้เขาสามารถกลายเป็นมหาเศรษฐีด้วยอาชีพใหม่ที่ไม่คาดคิด
คือมันชีวิตเขามัน perfect จนไม่รู้ว่าจะหาความสุขอย่างไหนได้แล้วมัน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  perfect จนจืดชืดอ่ะวันหนึ่งเขาก็เลยเดินเข้าไปในร้านรองเท้าแล้วบอกเจ้าของร้านว่าฉันจะเอารองเท้าเบอร์แปด ทั้งทั้งที่เท้าเขาจะใส่เบอร์สิบ เจ้าของร้านก็คุณจะเอาเบอร์แปดจริงเหรอ ใช่มันบอกว่ามันจะเอาเอาไปใส่เองด้วยเจ้าของร้านก็เลยต้องยอมให้เบอร์แปดแล้วมันก็ใส่เลยนะทั้งทั้งที่คับ แล้วก็ใส่อยู่ทั้งวัน จนเพื่อนมันถามว่าเป็นอะไรมันบอกเออเนี่ยเท้ามันรองเท้ามันนั่นแต่ว่าเพื่อนก็ถามแล้วใส่อยู่ทำไมมันก็บอกเพื่อนมันว่าคุณไม่รู้หรอก ช่วงเวลาที่ฉันต้องทนกับรองเท้ามาตลอดแล้วช่วงณเวลาที่ฉันเอาออกเนี่ย มันมีความสุขขนาดไหน
สิ่งหนึ่งที่อำนาจสังเกตในหนังสือเล่มนี้ก็คือเรื่องเล่าที่ฆอร์เฆ่ยกเป็นตัวอย่างล้วนบอกเป็นไกลๆให้กับผู้อ่านว่าวิธีแก้ไขปัญหาเริ่มจากตนเอง เพราะตนเองเป็นคนสร้างปัญหานั้นขึ้นมา
อีกด้านหนึ่งนะปัญหาที่คุณเจอมันไม่ได้เลวร้ายที่สุดหรอกถ้าคุณคิดได้ดีอะไรเงี้ยครับเออเรื่องราวลักษณะนี้จะบรรจุอยู่ในหนังสือเล่มนี้มากมายมันเลยเขาเลยเขาเลยโปรยว่าจะเล่าให้คุณฟังเรื่องเล่าที่ชี้ทางชีวิต มันไม่ได้สอนเราตรงๆแต่ว่าถ้าคุณประยุกต์กับมันไปใช้นะคุณจะรู้ว่าเฮ้ย มันมีอีกด้านหนึ่งนะเสมอสำหรับปัญหาต่างๆเอออย่าเครียดไปเลยอย่ากังวลไปเลยตั้งสติให้ดี
ฆอร์เฆ่ บูกาย นักจิตวิทยาจากอาร์เจนตินา เขาสามารถบัญญัติศัพท์อาชีพตัวเองว่าผู้ช่วยมืออาชีพ เพราะว่าเขาให้คำแนะนำการใช้ชีวิตเชิงบวก แนวทางนี้ทำให้หนังสือของเขามียอดขายสูงถึง สอง ล้านเล่มใน สิบเจ็ด ภาษา และยังเป็นตำราเรียนให้กับจิตแพทย์ทั่วโลก รวมทั้งยังเป็นเครื่องมือรักษาผู้ป่วย ก่อนถึงมือจิตแพทย์ได้ดีอีกต่างหาก พรทิพย์ ม่วงใหญ่ Voice TV รายงาน